นะคะก็จะให้ข้อมูลเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในรอบวัน
ครับ เล่าให้ฟังทุกวัน
ในส่วนของอุบลราชธานีแล้วก็ภาพรวมของประเทศจากเว็บไซต์นะคะว่าณตอนนี้เนี่ยอุบลราชธานีเรานะคะมีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกี่ครั้งในรอบวันที่ผ่านมาซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากทางศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ
ครับ ครับ
หนึ่งหกหกเก้า ของอุบลราชธานีนะคะส่วนข้อมูลในในรอบวันระดับประเทศก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะของทางบริษัทกลาง
ฮะ ครับ ครับผมครับ
นะคะมาแล้วนะคะ
ฮะ คุณธนโชติอยู่ในสายแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณธนโชติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุชลาสวัสดีครับคุณกมลครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะเป็นไงคะอุบัติเหตุบ้านเราเมื่อวาน
ครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผู้เสียชีวิตครับ
ดีเนาะ <laughs> ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
น้อยลงนะครับ
ค่ะ
เราสรุปรายงานอุบัติเหตุนะครับในรอบวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
ข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการเป็นหนึ่งหกเก้านะครับจังหวัดอุบลนะครับรับแจ้งอุบัติเหตุทั้งทั้งสิ้นนะครับสิบเก้าครั้งนะครับมีผู้บาดเจ็บยี่สิบราย
ครับ
และเสียชีวิตหนึ่งรายครับผมข้อมูลผู้เสียชีวิตนะครับเกิดเหตุเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับรับแจ้งอุบัติศูนย์รับแจ้งเหตุนะครับได้รับแจ้งกรณีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับชนกับรถกระบะนะครับที่บริเวณถนนพิบูลมังสาหารโขงเจียม
อืม
กิโลเมตรที่ สิบสาม
ค่ะ
ตำบลทรายมูลนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับนายทองศูนย์แก้วพวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคนเจ็บนะครับในรถมอเตอร์ไซค์ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับเคสนี้ก็คือชนกับรถกระบะในรถมอเตอร์ไซค์มีสองคนนะครับบริษัทกลางจะได้ติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับว่ามีพรบหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นรายงานข้อมูลอุบัติเหตุจากเว็บไซต์ ไทย ไอ เอส ซี ดอท คอม นะครับศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับในรอบวันคนไทยเสียชีวิตไป สามสิบสอง รายครับผมมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ
ครับ
รวมทั้งสิ้นผู้ประสบภัย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า รายนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอุบัติเหตุที่ได้นำเรียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นกรณีรถบรรทุกสิบล้อนะครับชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ตำบลระเวนะครับและบริษัทการก็ได้ไปมอบค่าโลงศพให้กับน้องที่เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะครับน้องแพรวไพลินปุณเกตนะครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี้ผมบอกว่าเป็นนางสาวเนาะ
ครับ
อืม
จริงๆน้องเขาเหลืออีกห้าวันจะเป็นนางสาวครับ
อ๋อฮะ
อ๋ออายุสิบสี่ปีเหรอคะ
เกิดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ใช่ครับ
ค่ะ
น้องเขาเพิ่งอายุสิบสี่กำลังจะเป็นสิบห้านะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่ในบรรยากาศการไปมอบค่าโปลงศพเนี่ยเป็นไปด้วยความเศร้านะครับแม่เนี่ยยังทำใจไม่ได้นะครับ
ค่ะ
น้องกำลังจะได้เป็นนางสาวแล้วก็เพื่อนๆน้องนะครับมีคำไว้อะไรนะครับรอบๆ โลง
ครับ
นะครับที่บรรจุน้องเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ก็น้องเป็นคนเรียนเก่งครับน่ารักนะครับเพื่อนๆรักมากนะครับเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆแล้วก็ยังทำกิจกรรมมากมายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทางญาติทางแม่ก็มักจะกล่าวถึงความดีของน้องนะครับ
ครับ
ผมนะครับว่าน้องกำลังจะเป็นอนาคตของครอบครัวก็ไม่น่าเลยที่จะมาเกิดเหตุอย่างนี้นะครับเห็นจากภาพอ่ามันจะมีเส้นทางเห็นถนนไหมครับจะมีกองดินอยู่ข้างอ่าอยู่ข้างถนนซึ่งซึ่งยังอยู่ในระหว่างดำเนินการซ่อมถนนนะครับ
ครับ
พอรถบรรทุกสิบล้อนะครับจะสวนทางมาเป็นทางแคบเนาะ
ฮะ
ค่ะ
น้องก็คงจะตกใจนะครับก็เลยหักรถออกไปทางซ้าย ก็เปิดไปเจอกองดินก็เลย
อ๋อ
พอดีเข้ามา
กองดินสูงมาก
นะครับเห็นไหมฮะก็มาเจอสิบล้อพอดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อีกรายหนึ่งก็ก็ยัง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 อยู่ที่ ไอ ซี ยู นะครับโรงพยาบาลสมุทรน้องสุธิดาภาคผมนะครับเราก็จะได้ติดตามอาการของน้องอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับสุดท้ายก็คือหมวกนิรภัยเหมือนเดิมนะครับเคสนี้
ฮะ
ค่ะ
น้องไม่สวมหมวกนะครับ
อืม
สาเหตุเสียชีวิตจากจากศีรษะด้วยนะครับส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถลดความรุนแรงได้นะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทกลางครับผม
ค่ะเอาละค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณไก่ธนโชติค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนะคะ ก็คือน้องแพรวไพรินกุลเกต อายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นค่ะ
ครับ
ประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ส่วนน้องอีกคนนึงเนี่ยอาการก็ยังคงหนักอยู่ เพราะว่าทั้งคู่นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะ ยังไงฝากเรื่องของการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะคะ
หมวกนิรภัย
ทั้งคนซ้อนแล้วก็คนขับ คือโดยกฎหมายจราจรก็บอกว่าถ้าขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคู่นะ
ฮะ
ถ้าสวมคนขับคนซ้อนเนี่ยเจอปรับหนักกว่าคนขับเขาบอก
อืม
คือคนซ้อนนี่สำคัญ
อ๋อเหรอ
เออ อันตราย แต่ว่าจริงๆแล้วมันทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าโดยภาคปฏิบัติสมมุติว่าถ้าเรามีหมวกกันน็อกใบเดียวอ่ะ
ฮะ
ใครจะสวม
ก็โดยภาคปฏิบัติเนี่ยเป็นคนขับอยู่แล้ว
โดยปกติอ่ะ ส่วนมากจะเป็นคนขับ เพราะว่าตำรวจมองเห็นชัดเจน
ฮะ ครับ
<laughs> ส่วนมากจะคิดแบบนั้นนะ แต่เขาบอกว่าถ้าคนซ้อนไม่ขับปรับหนักกว่าคนขับอีก
ฮะ
อะไรประมาณนั้นค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่อยากให้ใส่ทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ
ฮะ เมื่อวานนี้นะครับ รายงานอุบัติเหตุจากคุณธนโชตินะครับ สิบเก้า ราย พี่นิชราก็ถือว่าไม่มากนะครับ
ค่ะ
บาดเจ็บ ยี่สิบ รายนะครับ แล้วก็มี
เกิดอุบัติเหตุ สิบเก้า ครั้ง
ได้ฮะ เกิดอุบัติเหตุ สิบเก้า
ค่ะ
ครั้ง บาดเจ็บ ยี่สิบ รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
หนึ่ง รายนะครับ ที่อุบลราชธานีเราเมื่อวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอุบัติเหตุที่ เอ่อ เสียชีวิตนะคะ ก็คุณธนโชติก็ได้นำเรียนไปนะคะ ว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์
ฮะ
มอเตอร์ไซค์เป็น เป็นสำคัญเลยนะคะ กับการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็คือคนที่โดยสาร
อืม
มากับมอเตอร์ไซค์
ฮะ
และถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์มีพรบ ก็ดีไปแต่ว่าบางคันเนี่ยพรบหมดอายุยังไม่ได้ต่อหรือว่าบางทีไม่มีพรบ
ก็ดีไป เพิ่งหมดด้วย ฮะ
นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายผิดด้วยเนี่ย การเยียวยาค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความลำบากนะคะ คือสูญเสียบุคคลที่คนที่เรารักอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังต้องมามีภาระเรื่องของการหาเงินในการทำค่าปลงศพค่าโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของพรบเนี่ยจะต้องมีนะคะ ดูด้วยว่าหมดอายุหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็ คือถ้าใกล้จะหมดก็ต่อซะ แต่ว่าโดยปกติทุกวันนี้เนี่ย กฎหมายบังคับนะคะ ว่าจะต้องต่อพรบก่อนถึงจะสามารถต่อใบขับขี่ได้
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ต่อใบขับขี่ต่อต่อทะเบียนรถได้
ต่อทะเบียนรถก่อน
แสดงว่าถ้ารถไม่มีพรบรถก็ไม่ต่อทะเบียนสิ เป็นไปได้นะ
เดี๋ยวนะฮะ ถ้าอะไรนะฮะ
คือจะไปต่อทะเบียนรถได้จะต้องต่อพรบก่อน
ครับ
คือจะต้องมีหลักฐานการต่อพรบ
อืม
ขนส่งเขาจึงจะต่อให้ อันนี้กฎหมายบังคับนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารถไม่มีพรบก็แสดงว่ารถไม่ต่อทะเบียน
ครับ ใช่ฮะมามาด้วยกัน
เป็นไปได้เลยมันต้องไปอย่างนั้นเนาะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายขนส่งนะคะ แล้วกฎหมายขนส่งอยากจะบอกว่าปรับหนักกว่าจราจรเยอะเลยค่ะ หลายเท่าตัวเป็นสิบเท่าเลยอะ
ครับ
สมมุติว่าจราจรปรับสองร้อยนั้นอาจจะปรับ สองพัน นะนะคะ กฎหมายขนส่งนี้ค่อนข้างจะปรับหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนาะปฏิบัติตามกฎหมายดีกว่าค่ะ
ครับ ก็คือ อย่างไรก็แล้วแต่เป็นการคุ้มครองเราอะฮะ ทั้งเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย
ค่ะ
เรื่องของการปฏิบัติการตามกฎจราจร แล้วก็เรื่องของการต่อพรบด้วย
อืม
เป็นการคุ้มครองเรานะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ ดูเวลาช่วงนี้ค่ะ ชั่วโมงแรกผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะคะ
ฮะ
เรายังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายประเด็นค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เราขออนุญาตพักกันก่อนนะคะ
หลายอย่างทีเดียวนะครับฮะ
แล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยมาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ แล้วก็ประเด็นในการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ในช่วงของสวพอุบลช่วยประชาชนสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ครับ